สวัสดีครับ เช้านี้พามาดูต้นฝรั่งที่ผมเพาะเมล็ดไว้ก็คือฝรั่งเฟิ่นหงมี่นะครับ อันนี้เป็นฝรั่งหงมี่ที่ผมเพาะเมล็ดไว้ แต่ว่าผมใช้วิธีการเอาฝรั่งศรีสะเกษแดงเบอร์สองนะครับ ซึ่งฝรั่งศรีสะเกษแดงเบอร์สองนี้เป็นฝรั่งที่ ใบแดงผลแดงครับ ผมก็เลยนำมาเสียบยอด ไว้กับต้นตอนี้นะครับ ก็ถือว่ากำลังเจริญเติบโตดีพอสมควรสำหรับฝรั่งแดงศรีสะเกษเบอร์สองครับ ที่พามาดูฝรั่งเฟิ่นหงมี่ต้นนี้ก็เนื่องจากว่าพอดีฝรั่งเฟิ่นหงมี่ที่ปลูกไว้ซึ่งเป็นต้นเพาะเมล็ดนี้นะครับ เป็นฝรั่งที่ใบสีเขียวแล้วก็เริ่มที่จะติดลูกแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะดกเหมือนต้นแม่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกตดูตอนนี้ฝรั่งต้นนี้ยังไม่ติดลูกเท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นก็จะดูอีกระยะหนึ่งว่า จะมีผลให้มากน้อยแค่ไหน ถ้าสมมุติว่าผลไม่ดกหรือว่ารสชาติไม่ผ่าน ก็จะหาสายพันธุ์อื่นมาใช้ในการเสียบยอดหรือว่าทาบกิ่งแทนครับ อันนี้ผมก็ใช้วิธีการเสียบยอดนะครับ เป็นการเสียบยอดกลางแจ้ง ใช้กิ่งหนึ่งนะครับของฝรั่งเฟิ่นหงมี่ที่มีการเพาะเมล็ดไว้ในการขยายพันธุ์ อันนี้เป็นฝรั่งน้ำดอกไม้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฝรั่งที่รสชาติอร่อยพอสมควรครับสำหรับฝรั่งน้ำดอกไม้ แต่ที่ผมจะพามาดูวันนี้ก็คือความพิเศษของฝรั่งต้นนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเจอกันบ่อยหรือเปล่าครับ ก็คือนี่เลยครับ อันนี้เป็น ตาที่โผล่ออกมาจากต้นฝรั่งที่เป็นฝรั่งเฟิ่นหงมี่เพาะเมล็ดนะครับ อันเนี้ย อันนี้เป็นตรงโคนครับ อันนี้เป็นกิ่งที่โผล่ออกมานะครับ แต่กิ่งที่โผล่มานี้ท่านสังเกตไหมครับว่า เป็นกิ่งที่ใบแดงแล้วก็ยอดสีแดง ซึ่งกิ่งนี้ที่โผล่มาตั้งแต่ตอนแรก เป็นกิ่งที่มีดอกออกมาด้วยนะครับ แต่ผมเด็ดทิ้งไปแล้ว สังเกตไหมครับว่าฝรั่งเฟิ่นหงมี่นั้น จะมีลักษณะใบเรียวยาวสีเขียว แต่ตัวเนี้ยมีลักษณะที่พิเศษก็คือใบกลมแล้วก็ใบมีลักษณะบางๆ ใบไม่หนานะครับ ซึ่งฝรั่งที่มีใบบางแบบนี้แล้วก็ใบไม่หนา ส่วนใหญ่มักจะเป็นฝรั่งที่ผลดกพอสมควร ผมก็เลยเก็บยอดนี้ไว้นะครับ ว่าจะมาลุ้นว่าในอนาคตฝรั่งยอดนี้จะมีลักษณะเป็นแบบไหนครับ สังเกตดูนะครับตัวนี้ผมไม่ได้มีการติดตาหรือว่าทาบกิ่งเสียบกิ่งเสียบข้างอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นตาที่เขาโผล่มาโดยปกติเลยนะครับ ไม่ได้มีการติดตาแต่อย่างใดนะครับสำหรับฝรั่งกิ่งนี้นะครับ ที่โผล่มาแบบนี้ ครับ สังเกตดูก็ได้ครับเนี่ย ท่านสามารถสังเกตดูได้นะครับว่าผมไม่ได้มีการติดตาหรือว่าเสียบข้างใดๆทั้งสิ้นครับ เป็น กิ่งที่โผล่มา แต่มีลักษณะพิเศษแบบนี้ครับ ก็คือ ต้นแม่นั้นจะมีใบเรียวยาวสีเขียวนะครับ แต่ว่าตาที่โผล่มานี้มีลักษณะเป็นใบกลมแล้วก็ใบบางๆนะครับ ซึ่งผมจะเก็บไว้สำหรับกิ่งนี้ จะเก็บไว้ดูว่าในอนาคตนั้น ผลของเขาหรือว่ารสชาติจะมีลักษณะแบบไหน จะผ่านหรือไม่ผ่านน่าจะอีกประมาณสัก ปีครึ่งถึงสองปีน่าจะรู้นะครับ แต่ที่เด่นๆก็คือว่ามีลักษณะใบกลมไม่เหมือนต้นแม่ ต้นแม่ใบเรียว สีเขียวนะครับ แต่ว่าใบเนี้ยมีลักษณะใบกลมแล้วก็ใบบางพอสมควร ซึ่งเป็นลักษณะที่ฝรั่งที่มีผลดกพอสมควรนะครับสำหรับฝรั่งใบแบบนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูความพิเศษของฝรั่งเฟิ่นหงมี่ของการเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งมีอยู่ตาเดียวนะครับที่โผล่มาแบบนี้ โดยที่ผมไม่ได้มีการติดตาหรือว่าเสียบยอดเสียบข้างใดๆทั้งสิ้นครับ เป็นกิ่งที่โผล่มาแล้วก็ มีลักษณะที่แตกต่างจากต้นแม่ อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่า ใบกลม ใบบาง แล้วที่สำคัญก็คือว่า มีดอกติดออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมเด็ดทิ้ง ซึ่งในลักษณะแบบนี้ผมเชื่อว่าในส่วนของพี่น้องเกษตรกรหลาย ๆ ท่าน ก็อาจจะมีลักษณะแบบนี้โผล่ขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะครับ แต่สำหรับผมก็ถือว่า พอได้ลุ้นนะครับว่าในอนาคตฝรั่งกิ่งนี้จะเป็นฝรั่งแบบไหน ก็คอยดูกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ